สุขสบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนจ้า พบพ้อกับพอลล่าลักกินีก็สวยก็ยังคนซักกะลายพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็บ่ได้ไปไส เพราะว่าเฮาต้องมาซอยเวียกพี่น้องเนาะ น้องชายเสีย น้องของลูก ลูกของน้องอีพ่อจ้ะ คนขั่วพริกสู้ตายจ้า บ่มีเหม็นบ่มีจามจ้า
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
มาแล้ว มาแล้ว
มื้อนี้ก็มาเป็นพ่อครัวจำเป็นจ้า ขั่วพริก งานขาวดำพี่น้องเอ้ย ทีแรกว่าสิไปหาอัมมาลา บ่ได้ไปดอก เพราะว่ามื้อนี้น้องเสีย น้องแบบว่าลูกของน้องอีพ่อนะพี่น้อง ก็ได้นามเป็นน้อง ที่นางเคยถ่ายคลิปแม่เพิ่นไปมักจ้างแม่เพิ่นไปหลกหญ้าไปอิหยังนำหั้นนะ <coughs> เพราะครอบครัวเพิ่นก็บ่ค่อยมี นี่แหละพี่น้อง เฮือนซานก็เป็นเฮือนเก่า มูลมังเก่า แต่ใดแล้วเพิ่นก็บ่ค่อยมีแล้วก็ นางแตงก็อยู่นี่เบิดจ้า อยู่นี่เบิดเฮือนจ้ะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง นี่เป็นแม่ครัวเด้อจ้า บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง เพราะว่าอยู่ซอยงานเพิ่น ตะแหละคือบ่ฮู้
แตกง่ายอยู่ดอกหมากพริกนะ
น้องแตงกับบ่าวเจนนี่จ้า แม่ครัวพ่อครัว
นั่นแหละ ก็อย่าเอาอันบานหลาย
ปลาตัวบักเป้แล้วจ้า กำลังร่วมด้วยช่วยกันอยู่พี่น้อง ชาวบ้านชาวเมืองก็มาซอยกัน ส่วนที่เป็นเงินเป็นหยังกะสิใช้เงินประกันภัยเนาะ เพิ่นก็บ่ค่อยมีเงินประกันหมู่บ้านนะพี่น้อง แล้วก็สิมีหมู่บ้านมาซอยผู้ละ 10 ผู้ละ 20 เพิ่นก็สิซอยกัน แล้วก็สิมีโต๊ะรับเงินบริจาคพี่น้อง รับเงินที่ว่าซอยเหลือกันหั้นนะ ข้าวสารก็มาแต่เฮือนนางจ้าพี่น้อง เพิ่นบ่ค่อยมีนะ อย่างทางซอยแล้วเขาก็ซอยเบิดจ้า มีแต่ครอบครัวแหละซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ ครอบครัวนางก็มาเบิด นับตั้งแต่อ้ายใหญ่อ้ายรองมาเบิดสุคนจ้า ใครดอกก็ลืมจดไอ้แหล่แล้ว คันลืมจดไอ้แหล่ก็ให้จ่ายใหม่
จ่ายใหม่ โอ้ย พันสามีแต่ใบรอดจดเต็มกับ
เรากำลังเก็บเงินประกันภัยอยู่จ้า ใส่แต่เงินบาทนะพี่น้อง บาทนางนะ
140 บ่ พนักงานช่วยเหลือเฮานะ
อันนั้นคือแม่คนเสียนะจ้า น้องสาวอีพ่อ น้องสาวหลาน อ้ายใหญ่เป็นคนดูแลเรื่องเงินจ้า กำลังคั่วปลาอยู่จ้าพี่น้อง
บ่ น้าโตบ่แห้งบ่หยัง เอากินไปเที่ยวนะ ฮะ
มาผู้ใดแพงหยา
เจ๊กาแฟเคย
บ่
เอาถาม
เกี่ยวแล้วแต่ตับคัดหน้าเนาะ เพราะจะได้แปดข่าวแปดหน้า
ใช่
<laughs> น้องสาวอีพ่อ บรรยากาศเทิงเฮือนจ้า
ยักษ์มันบ่ให้ได้บ่ แต่ก็มีแต่หมอดก็บ่ได้ลมปานใด
อีหยัง อีหยังหมอด
เทียน ยัดเข่าใส่มา
บรรยากาศบนเทิงเฮือนพี่น้อง
เฮ้ย หนักเอาเท่าใดกะ
ฮะ
กระโตเศษโต๊ะโตกระแตก
บ่ให้เราเอาไปใส่แหละ ฮะ
เอาไปนิ่มใส่ถุงแล้วนะไว้นั่น
เอา เผื่อได้จ่ายนั่นจ่ายนี่
หลานฉันเอาให้ใส่ถุงนะไว้นั่น ก็บอกมันแน่ บอกคุณ บอกบักนั่น
ลมแฮงแท้
เออ ซอย มากินมาทานนะมึง มาให้มึง มา 1,000 บาท
พี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสเด้อ ก็สิบ่มีคลิปให้เบิ่งแล้วจ้า มื้อนี้ก็อยู่ซอยงานน้อง น้องชาย ในนามน้องชาย เป็นลูกของน้องอีพ่อจ้ะ ลูกสาวหล้า น้องสาวหล้าอีพ่อ ลูกเพิ่นเสียชีวิตน้องเช้านี่พี่น้อง นอนอยู่กับเสียพี่น้องเอ้ย ก็เลยได้อยู่ซอยงานเพิ่น แต่ว่าสิไปหาอัมมาลา ก็เลยบ่ได้ไปซ้ำ อยู่ซอยงานน้องให้มันแล้วก่อนจ้ะ ครอบครัวเพิ่นก็บ่ค่อยมี เฮาก็ซอยหลายอย่างพี่น้องเอ้ย นางก็ซอยหลาย ซื้อนั่นซื้อนี่ จ่ายนั่นจ่ายนี่พี่น้อง
แล้วก็ผู้ที่หา
เขาก็นั่งได้อายเขาเนาะ
แล้วก็การแป้ง
น่าจะสิได้ที่ยา
คนเขียนว่าแป้ง แป้ง 9 บาทเนาะ เขียนเป็นแป้งกระแตบ่
เอามาเป็นผู้หลักเงินนะว่า โอ้ย กระเตะเขาจนนัก
พ่อเฒ่า ราคาพ่อเฒ่าสิงเนาะ พ่อเฒ่าสิง 5,000 กีบเนาะ
พี่น้องก็ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า มื้อนี้บ่มีคลิปให้เบิ่งเด้อจ้า ติดงานขาวดำอยู่จ้า สวัสดีจ้า
พ่อเฒ่าคบมาเนาะ รัตนวร ว่าแต่ 10,000 กีบเนาะ แล้วก็ผู้ขายเองเนาะ สุรินทร์เนาะ 10,000 กีบเด้อ แล้วก็อาจารย์วัดบัวเขียวเนาะ อาจารย์วัดบัวเขียวที่แม่เนาะ 9 บาทนะ จากที่ชุก